สวัสดีค่ะ พบกับฮุ่ยจูรู้ฟ้าทำไมถึงชื่อรายการฮุ่ยจูรู้ฟ้า เพราะว่าฮุ่ยจูเป็นชื่อจีนของจูนจริงๆ โดยบ้านจูนเนี่ยเป็นบ้านที่เป็นคนจีน เพราะฉะนั้นจะมีการชอบแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ทางด้านดูดวงมาตั้งแต่อดีตการจนถึงปัจจุบัน เมื่อเวลาผ่านไปเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือได้ เราเลยเริ่มศึกษาศาสตร์นี้อย่างจริงจัง โดยศาสตร์ที่จูนศึกษามีหลายแขนงมากๆ อาทิเช่นโหราศาสตร์ไทย ไพ่ออราเคิลไพ่ยิปซี การดูดวงด้วยลายมือ การดูไพ่รูทำให้เรารู้สึกว่ามันครอบคลุมและแม่นยำที่สุด เราจึงเลือกมาเป็นโหราศาสตร์ไทย บวกกับไพ่ออราเคิลเพื่อมันจะได้ครอบคลุมในทุกๆด้าน เวลาดูดวงให้กับแต่ละท่านโดยจูนมั่นใจว่าทุกๆคำถามไพ่จะสามารถตอบเราได้ โดยการดูแต่ละครั้งเราจะเลือกไพ่ทั้งหมด 3 ใบ เพื่อที่ว่าจะได้ขยายความในเรื่องนั้นๆได้อย่างแม่นยำและถูกต้อง ซึ่งในการทำนายแต่ละครั้งจูนจะดูจากลัคนาราศีเกิดของท่าน เนื่องจากว่าการดูลัคนาราศีเกิดจะมีความแม่นยำกว่าการดูราศีเพราะเราจะต้องดูจาก 1. วันเดือนปีเกิด 2. เวลาเกิด 3. จังหวัดที่เกิด จึงมีความแม่นยำตรงกับตัวทุกๆท่านมากที่สุด
3 4
ท่านที่ไม่รู้ลัคนาราศีของตัวเอง สามารถส่งข้อมูลชื่อวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และจังหวัดที่เกิดมาให้กับทางทีมงานของจูนได้ที่ Line @rromdchannel ตามด้านล่างนี้นะคะคำทำนายของท่านที่เกิดลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนกันยายน 2566 จะเป็นอย่างไร ขอให้ท่านตั้งจิตสมาธิให้ดีจนขออนุญาตเป็นตัวแทนในการหยิบไพ่ในครั้งนี้นะคะ ไพ่ใบแรกที่จนจะหยิบจะเป็นเรื่องของการงาน ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการเงิน ความรักสำหรับคนมีคู่สำหรับคนโสด และความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ การงานสำหรับชาวลัคนาราศีพฤศจิกนั้น ในเดือนกันยานี้ท่านอาจจะต้องทำงานค่อนข้างหนัก อาจจะยุ่งเกี่ยวกับงานทางด้านโซเชียลหรือว่าสังคม อาจจะมีการออกงานทางด้านสังคมค่อนข้างเยอะ อาจจะมีการติดต่อประสานงานกับหลายๆฝ่ายหลายๆด้านทำให้ท่านไม่มีเวลาที่จะทำอย่างอื่นเลยนะคะ การเงินในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องมีการนำเงินเก่าเงินเก็บออกมาใช้เพิ่มมากขึ้น อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในสิ่งที่ท่านไม่ได้คิดไม่ได้ฝันเกิดขึ้นทำให้ท่านอาจจะต้องมีการเอาเงินเก่าออกมาใช้หรืออาจจะมีการหยิบยืมเงินจากคนรอบข้างนะคะ ความรักสำหรับคนโสดเป็นเดือนที่ท่านไม่อยากสนใจใครอยากจะอยู่เงียบๆอยากจะอยู่นิ่งๆอยากจะอยู่ด้วยกับการใช้ชีวิตของตัวเองนะคะอาจจะเป็นช่วงเหนื่อยล้ากับสิ่งที่ผ่านมาความรักสำหรับคนมีคู่ในเดือนนี้ให้ท่านระวังรักเก่าอาจจะทำให้ท่านมีปัญหาหรืออาจจะเกิดจากมือที่3อาจจะมีข่าวสารอาจจะมีบางอย่างหรือลับลมคมในที่ทำให้ท่านเกิดความระแวงกับคู่ของท่านเพราะฉะนั้นให้ท่านใช้สติและคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะลงมือทำใดๆลงไปบทสรุปสำหรับ ลัคนาราศีพฤศจิกในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไร บทสรุปสำหรับชาวลัคนาราศีพฤศจิกในเดือนนี้ท่านอาจจะได้เงินอาจจะได้โชคลาภจากอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างที่ท่านไม่ได้คาดหวังไว้ อยู่ดีๆก็มีคนมาเสนอความช่วยเหลืออยู่ดีๆก็มีคนเอาเงินมาให้หรือหากท่านอาจจะไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลและอาจจะให้ท่านโชคดีได้รับเงินก้อนนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤศจิกในเดือนนี้ ขอให้ท่านโชคดีจนขอเป็นกำลังใจให้นะคะ